ทอดน่องไก่ขาใหญ่ๆเลย ที่เขาขึ้นเอาไว้ค่ะ
ไฟแห้งเด้ มีคนถามมาเนาะครับ ขอสอบถามหน่อยค่ะ ในเอกสารของฝ่ายชายที่เป็นคนไทย จะต้องผ่านการเกณฑ์ทหาร ถึงจะทำเรื่องได้ใช่ไหมคะเว้าเพิ่นจนลืมซิมให้เมีย <laughs> จนเมียได้เป่าให้มาซิมเนาะ สบายดีสวัสดีครับ
สบายดีสวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้าๆครับ
ตีสี่
ตีสี่
ตื่นเฮ็ดแนวกินให้อ้ายเพิ่น
จ้ะเฮ็ดให้กินไปเฮ็ดงานเนาะครับมื้อนี้มาเบิ่งนำกันครับว่ามีเมนูหยังแหน่เนาะ
เป็นหวัด
เป็นหวัดบ่สบาย
หนาว
อากาศเปลี่ยนครับ จากร้อนจากหนาวมื้อละสองสามอากาศเอาโลด มีสองเมนูครับมื้อนี้ มีทอดน่องไก่ ทอดน่องไก่ใหญ่ๆเลย แล้วก็สิผัดหมูใส่กะหล่ำเนาะครับ เอาไปกินหม้องเฮ็ดงานครับ ที่บ่ค่อยเห็นน้องได้เฮ็ดให้กินช่วงนี้ก็คือ แม่เฮ็ดท่าอยู่บ้านเนาะ <laughs> บัดนี้แม่แม่เพิ่นติดงาน ติดงานอยู่ในบ้านมีงานไอ้งานเรือนดีนั่นแหละ เพิ่นเลยสิได้ไปเฮ็ดแนวกินช่วยเฮ็ดงานเนาะ แม่เลยว่าให้น้องฮงเฮ็ดให้อยู่ร้าน ค่อยเอาไปแบ่งอยู่บ้านให้น้องได้กินนำแล้วก็เอาไปเฮ็ดงานครับ มีอยู่สองเมนูมื้อนี้สิแบ่งผัดดอกกะหล่ำไปให้น้องนำนี่ครับน้องฮงกำลังนึ่งข้าว หนาวว่าซั่นคนบ่สบาย ทั้งไอทั้งเจ็บคอเนาะครับ อากาศมันเปลี่ยน ผมก็ว่าก็ดีขึ้นนี่แหละ เป็นมาสามมื้อสี่มื้อคือกัน ไอจนว่าได้กินยานำแล้วก็ไข้แหน่ขึ้นครับ นี่ก็เลยพากันได้ตื่นมารับบรรยากาศอากาศเย็นๆยามเช้าเนาะ นั่งผิงไฟนำ อากาศเย็นดีครับ อยู่ทางอำเภอหนองสี ในระหว่างที่น้องฮงนั่งล้างกระทะสิทอดน่องไก่ ผมขอตัวไปเก็บของใส่รถไว้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวสิลืม สิบ่มีเสื้อผ้านุ่งไปเฮ็ดงาน เอาเสื้อผ้าออกมาซักอยู่ร้านเบิดครับ วันหยุดเอาเสื้อผ้าออกมาซักร้าน ไปเก็บของขึ้นรถไว้ก่อนครับ
ขยี้ให้เข้ากัน
หือ
ขยี้ให้เข้ากัน ทอดน้องไก่ขาใหญ่ๆเลย
หอม
หอมซอส
บ่ได้ใส่แป้งกรอบเนาะ
มีใส่บ่
บ่ บ่ใส่ดอก
เขาย้านเจ้าของมันสวยมามันเย็นแล้วมันเหนียวใส่แป้ง
เหนียวนั่นล่ะ คันคออีก
อืม บ่ใส่ละดีแล้ว ไปทอดเลยทอดแล้วก็จึงสิมา หั่นหมูหั่นกะหล่ำ
จ้ะ หมักแล้วแล้วก็ทอดเลยครับ บ่ได้ใช้เวลาหมักโดน ทอด
ตั้งน้ำมันขึ้น
ตั้งน้ำมันให้ร้อนๆเลย
ที่เข้าขึ้นอายไว้ค่ะ
ไฟแรงเด้ มีข้าวเย็นหน่อยหนึ่ง จึ๊บจึ๊บ หนาวบ่
หนาวแต่ว่านั่งไฟก็อุ่น
หือ
น้ำมันกำลังร้อน <laughs> เราเอาไก่ลงก่อน เป็นจั่งใดทางบ้าน เอฟ ซี หนาวบ่ ที่กาฬสินธุ์หนาวแล้ว ของ เอฟ ซี เริ่มหนาวสองสามวันแล้ว นวด เราจะทอดไก่ ไปเลย
นั่งเฝ้าทอดไก่ครับ น้องฮองไปเฮ็ดหั่นดอกกะหล่ำถ่ายในเรือน เราจะมาผัดเนาะ หั่นดอกกะหล่ำแล้วก็ หั่นหมู ปรุงไว้ถ้ามาผัดครับ สุกแล้วครับ ทอดน่องไก่ เมนูต่อไปก็สิเป็นผัดหมูใส่ดอกกะหล่ำนะครับ แม่ครัวเพิ่นล้างกระทะสิผัดต่อแล้ว ก็สิลวกดอกกะหล่ำก่อนครับให้มันสุก อ่อนๆก่อน ค่อยสิบ่แข็งเนาะ ไป ไปลวกกันครับ หาน้ำร้อนก่อนครับ แล้วก็ข้างหม้อ นี่ ก็สิลวกแล้วค่อยจะไปผัดเนาะ เพิ่นหนึ่ง สิใส่ข้าวแล้วครับ ข้าวขึ้นแล้ว ส่วนผมนั่งท่าหม้อเดือดครับ เอาดอกกะหล่ำ ลงไปลวกก่อน เบิ่งนำกันครับ หนาวหนาวหนาวว่าซั่น
แก้มาใส่อันบ่อันเตาใหญ่
จ้ะ ย้ายหม้อ ไฟจะได้แรงๆ อืม เฮ็ดตอนบางๆเนาะ
แม่น ดีจ้ะ
กำลังได้ที่ครับ ลวกดอกกะหล่ำ ไก่อ่อนละมือจิกเบิ่งเมื่อกี้ ผู้หนึ่งซอยเนื้อหักกันแล้วครับ ดอกกะหล่ำก็กำลังอ่อนพอดี กำลังได้ที่เลย สิตักดอกกะหล่ำออกจากหม้อก่อนนะครับบัดนี้ แล้วสิเอาหมูมาผัดใส่ น้องกำลังเตรียมเครื่องปรุงออกมาครับ อยู่หนองสี ตีห้ากว่า ฝนรินนะครับ อากาศเปลี่ยนครับ ว่าสิมีฝนมาก็มีอีหลี เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว บ่แปลกครับที่ พากันบ่สบายอยู่ตอนนี้ ทั้งไอทั้งเจ็บคอนะครับ น้องหงนี่คันว่าได้ไอนี่สิได้พาไปหาหมอจักมื้ออยู่ครับ คอก็สิไข้ขึ้นเลยคันไอดูต่อดู ไอบ่เซาจักเทื่อไอเรื้อรัง อากาศเปลี่ยนครับ ดูแลสุขภาพกันนำแหน่เด้อครับ อยู่หนองสีเดี๋ยวนี้ฝนรินแล้วครับ มีอาการฟ้าครึ้มๆมาสองสามมื้อก่อนหน้า มาลอยตกมื้อนี้ เข้างานยามวันซ้ำแหมบัดนี้ เป็นจั่งใดน้อ สิบ่หนาวเทิงสิอยู่นั่นบ่น้อ แฮ่งเข้างานยามวันแฮ่งมาตกใส่กัน จักสิตกเฮ็ดหยังล่ะ มันตกห่ำดอกบักม่วงซื่อซื่อได้บุครับ <laughs> ตกใส่ เอ้ย ตกห่ำดอกบักม่วงซื่อซื่อมั้ง บักม่วงกำลัง เป็นหมากแหน่ ห่าลางหม้องกำลังเป็นดอก บักม่วงอยู่หลังร้านก็กำลังเป็นดอกนะครับ ทันได้จับหมากนำหมู่อยู่ หม้องอื่นได้กินหมากแล้ว
คนบ่สบายบัดนี้ อากาศเป็นแบบนี้ อากาศเปลี่ยน
ขี้มูกกึกๆอยู่ครับ เป็นหวัดเนาะ
อ่ะ พี่แอนเอากระทะ เอามาขางไป
ใส่เผ็ดแจ่วม่วงนะ
จะวาง
เออ
ไปกินนมนะ
เดี๋ยวไปกินนมกับน้อง สี่ห้ากว่า แม่เพชรเรากินซะเขาเจ้าแต่เมื่อคืนนี่
อืม
เห็นเอาหม่อมมาลง พากันหนาวแรงเด้ อยู่ในบ้าน
หนาวถ้าเราอยู่นี่เราก็ยังหนาวเนาะในตลาด
นี่นะ จ้ะเฮ็ดแจ่วม่วงครับ กินส้ม
น้อยหนึ่ง
เจียวพริกกระเทียม
เดี๋ยวหอม
หอมๆเลยครับ
หอมจะชอบปลุกคนคืน
ดอกแม่ได้กินเช้าๆถ้ามันมีแห้งอยู่ทางข้างเขาเจ้าก็สิลุกมา นั่ง ผิงไฟนำพู้นล่ะครับมันหอมเนาะ หอมพริกกระเทียมไปหาเขาเจ้า
เออตลาดนี้ก็เลยบ่มีเงินผู้ใดเลย ที่แต่เงินยายผู้เดียว
ไปกินแต่เช้าไปเฮ็ดงาน
ฝนอยู่ที่กระตกตกแล้วก็เสา
ลิ้นทำดอกม่วงซื่อฝนก็ได้ มันยามมันแล้ว ตกมาพอให้คนตื่นเต้นซื่อๆพอให้คนได้ดีใจ
ฝนตกแล้วสิ
อืม ตกมาให้คนบ่สบายตื่มมันล่ะ แฮ่งไข้ก็แฮ่งไข้ตื่มแฮ่งเป็นหวัดก็แฮ่งเป็นหวัดเพราะเก่า อากาศมันเย็นไปหน่อย นะครับน้องหงกำลังผัดหมู ผัดให้สุกก่อนจั่งสิเอาดอกกะหล่ำลงเนาะ
ก็กระหลำเขาลวกแล้ว
น้องหงผัดนั่งใกล้บ่ได้ครับ ทั้งสิจามทั้งสิไอ
อืม
ก็เลยออกมาเช็ก เบิ่งใน TikTok มีคนถามมาเนาะครับ ขอสอบถามหน่อยค่ะ ในเอกสารของฝ่ายชายที่เป็นคนไทย จะต้องผ่านการเกณฑ์ทหาร ถึงจะทำเรื่องได้ใช่ไหมคะ เห็นอีกช่องบอกไว้ ผมถามมาเกี่ยวกับเรื่องจดทะเบียนสมรสนะครับ งานครับ ถ้าเป็นชายไทยก็ต้องผ่านการเกณฑ์ทหารก่อน ถึงจะจดทะเบียนสมรสได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็คงสิคิดยากว่าแฟนเพิ่นสิคัดเลือกแล้วบ่ติดบ่ได้เป็นทหาร ก็เลยสงสัยก็เลยมาถามเนาะครับ ติดบ่ติดก็จดทะเบียนได้ครับว่าแต่ผ่านการเกณฑ์ทหาร สำหรับชายไทยที่อายุบ่ได้ถึงสี่สิบห้าปีนะครับต้องได้ใช้ใบนี้ ใบผ่านการเกณฑ์ทหาร ครับเพิ่นถามมา ถามมาในนี้แหละ สงสัยทาง TikTok ก็มาถามครับ ผมก็ได้ตอบไปหลายข้อความแล้ว เกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสเนาะ นี่เอกสารที่ใช้จดทะเบียนสมรสไทยลาวผมก็เพิ่มไว้ใน TikTok ถ้าใครอยากเบิ่งอีกก็ เบิ่งในช่อง TikTok นำได้ครับ ถ้าว่าผมเว้าบ่ชัดเจนเนาะ ในนี้สิชัดเจนก็สิหลายคือกัน เกี่ยวกับการจดทะเบียนผมลงไว้ หลายเติบ <laughs> เพราะว่าก็มีคนสงสัยแล้วก็สนใจเข้ามาสอบถามนะครับ ผมบ่มีส่วนได้ส่วนเสียอิหยังนะครับแต่ว่าผมอยากให้คนได้มาเฮ็ดนำซื่อๆ เพราะว่าหลายคนก็อยากจดทะเบียนอยากได้อยากรู้หม้องเฮ็ด หากหาหม้องเฮ็ดบ่ทันได้ผมก็ได้ชี้เป้าชี้ทางให้เพิ่นแล้ว เพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดนำหลายคนแล้วเนาะตามที่ผมบอกหม้องไป เชื่อถือได้ครับหม้องที่ผมบอกไป มันก็เฮ็ดให้คนดังมาหลายคนแล้วคือกัน ตัวอย่างก็เช่นพี่โนนี่เนาะแล้วก็พี่อ๊อฟที่เป็นคู่กัน ที่เพิ่นออกรายการทีวีดังๆไปนะครับคนติดตามกันหลายแสนคือกันแหละ ขออนุญาตพูดถึงนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นไอดอลของผมผู้หนึ่งคือกันแหละที่ เป็นสาวลาวบ่าวไทยเนาะออกรายการก็ได้เบิ่ง ดีใจนำเพิ่นครับ ผมเห็นเพิ่นจดทะเบียนก็ หม้องเดียวกันเลยล่ะครับ <laughs> เพิ่นก็จดนำพี่จิ๊บผมก็เฮ็ดนำพี่จิ๊บคือกัน แต่ก่อนหน้านั้นผมก็บ่รู้ว่าพี่จิ๊บเป็นไผก็ได้มาซอกหาในเฟซในโทรศัพท์เนาะครับ แล้วก็ได้ติดต่อหาเพิ่น
เห็นจากพี่นู่นนี่เอาลง
อืมน้องหงเห็นจากพี่โนนี่เอาลงเนาะแต่ว่าผมก็บ่ได้ซอกเก่งตอนนั้น
เห็นจาก TikTok
น้องหงนี่
พอดีเห็นขึ้นหน้า TikTok
อืม
ก็เลยเข้าไปส่องเบิ่ง
ผู้นี้ส่องตลอด <laughs> รู้ทางแล้วก็เลยพากันไปเนาะครับ พอได้ดูเอกสารหยังแหน่แล้วก็เอามาลงเป็นข้อมูลให้ พี่ๆให้ เพิ่นได้รู้นำเนาะครับเพราะว่าหลายคนหลายคู่ ถามกันเข้ามา จดทะเบียนจั่งใด ใช้เอกสารอิหยังแหน่ ครับหน้าช่องผมสิลงไว้ ลงเป็นข้อมูลไว้แหน่มีเล่นๆไปนำแหน่ หลายอย่างหลายแนวครับ ความบันเทิง เว้าหลายใหญ่ห่างหลายน้องหงก็สิเฮ็ดแนวกินแล้วล่ะครับ ก็ได้ ใส่ดอกกะหล่ำแล้ว
สาย
ผู้ใดที่สนใจจดทะเบียนสมรสก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมสิบอกทางไป หรือว่า add ไลน์ผมมาไว้ก็ได้ผมจะได้ส่ง ไลน์ของพี่ที่เป็นเจ้าของบริษัทให้เนาะ
แม่น พี่เพิ่นใจดีเนาะให้คำปรึกษาน้องๆได้ดี
แม่น จ้ะ
อยากรู้อยากอยากถามหยังก็ทักถามเพิ่นโดยตรงเลยพี่เพิ่นใจดีเนาะ
แม่น
ตอบไวตลอดของเพื่อนเพิ่นยุ่งเพิ่นก็สิตอบช้าจักหน่อย <laughs> แต่ว่าพี่เพิ่นน่ะให้คำปรึกษาดีเนาะ
จ้ะ
ไว้ใจได้เพราะว่าอันนี้เฮ็ดมาแล้ว
แม่น บ่ว่า บ่ว่าสิเป็นเรื่องจดทะเบียนสมรสเรื่องเพิ่มชื่อขอสำเนาแหน่ เรื่องสัญชาติแหน่เนาะครับ เรื่องเด็กน้อยอยากเฮ็ดบัตร
บัตร พาสปอร์ตอิหยังเพิ่นก็เฮ็ดให้ได้
อายุบ่ทันถึง แม่น
กินก่อน
ถ้าอยากได้ข้อมูลหยังก็ add ไลน์ผมมาไว้เลยครับเดี๋ยวผมสิส่ง ไอ้ เพื่อนที่เป็นไลน์ของพี่ที่เป็นเจ้าของบริษัทให้นำ จะได้สงสัยหยังก็ได้ทักหาเพิ่นเลย ถามได้โดยตรงครับบ่ต้องผ่านเอเย่นต์ทางใด บ่เสียค่าใช้จ่ายหยังหลายพร้อม บ่ได้เสียเลยล่ะคันทักหาเจ้าของบริษัทโดยตรงแล้ว คันคนยังหลงทางอยู่ไปทักหาเอเย่นต์ที่ถามที่รับเฮ็ด ต่อจากเจ้าของบริษัทแล้ว
เดี๋ยวสิบ่
เสียหลายครับทั้งเสียค่าถามแหน่เสียค่าอั่น เขาตั๋วแหน่เนาะครับ เอ้า
เป็นหวัดชิมบ่รู้รสชาติ
พอแล้ว
ข้าวแล้วเหรอ
อืม
จางบ่
บ่จางแล้ว
เป็นหวัดบ่รู้รสชาติ
แซ่บแล้วครับ เรียบร้อยแล้วทางนี้ก็ได้
แม่น เราไม่ใช่อัน
เว้าเพลินจนลืมซิมให้เมีย <laughs> จนเมียได้เป่าให้มาซิมเนาะ นี่ครับ
เพิ่มความหอม
อืม
ให้หอมลงไป เสร็จเรียบร้อย
ก็สิตักใส่กล่องใส่กระปุกกลับบ้าน ไปเฮ็ดงาน สิแบ่งไปให้น้องนำนะครับ ตอนนี้ก็
ชิมมันก่อน
ตีห้ายี่สิบห้าแล้ว สิกลับบ้านไปอาบน้ำเฮ็ดงานอยู่บ้านครับ เฮ็ดแนวกินอยู่พี้กลับไปอาบน้ำอยู่บ้านแล้วก็ไปเฮ็ดงานเลย
เพิ่มความหอม
ใช่
ใช่แล้ว เสร็จแล้ว เอาใส่ถุงไว้ก่อนเนาะเพราะให้อ้ายเพิ่นไปเปลี่ยนใส่ปุกอยู่บ้านเพราะว่าแม่เอาเข้าบ้านเบิด
จ้ะ
มื้อนี้แม่บ่ทันแม่ก็เลยบอกว่าให้หงเฮ็ดอยู่ที่ให้ แม่เอาใส่ถุงไว้ให้
อือฮึ
อืม เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วแม่นบ่
จ้ะ
เฮ็ดแจ่วจั่งใดนี่พง
เอาเจ้าผง
แจ่ว
ย้านอ้ายเฮ็ดเผ็ดเกินนั่นแหล้วเพิ่น ผมเฮ็ดผมกินเผ็ดเนาะน้องหงบ่ให้เฮ็ดเองมันสิเผ็ดโพด น้องหงเฮ็ด น้องหงเฮ็ดไปสิเพิ่มอัน เพิ่มผงชูรสให้หลายบัดนี้ <laughs> ผู้หนึ่งมักเผ็ดผู้หนึ่งมักผงชูรส <laughs> เออ ดูพุ่นนะ อันนั้นน้ำตาลเด้อครับ ขาวๆก่อนหน้านั้นเป็นผงชูรส อันที่สองเป็นน้ำตาลเด้อ
อ้ายกินเผ็ดบ่
กินเผ็ดๆครับ มันค่อยสิได้ส่วง แต่เผ็ดหลายก็บ่ดีดอก จั่งซี้ล่ะครับคันตื่นแต่เช้าแหน่ก็อยากกินเผ็ดเนาะยามไปเฮ็ดงานมันสิได้ส่วงนะครับ กินแก้ง่วงครับ อยู่หม้องเฮ็ดงานมันก็เงียบมีแต่เสียงนกเสียงลม บ่มีอิหยัง มันสิเฮ็ดให้คนนอนหลับก็เลย เอาบักม่วงครับไปกินแก้ง่วง หาบักม่วงยามบ่มีบักม่วงก็ หาแนวส้มส้มไปกินครับแทนบักม่วง นั่งกินกับ หมู่อยู่หม้องเฮ็ดงานกับน้องครับนั่งคุยกันเล่น กินบักม่วงไปนำกันนั่งคุยกันไป เฮ็ดงานนั่งกินบักม่วงไปนำ ค่อยสิมีความสุขครับ <laughs> กินบักม่วงจั่งบ่กินข้าวบัดนี้ห่าลางเที่ยแสบท้องว่าซั้นครับบัดนี้
งาน
<laughs>
บะ
นี่เสร็จแล้ว
แจ่วพริกเกลือ
บ่ค่อยแดงปานใดเนาะ
เอาอีกบ่
บ่
เอา
จ้ะ
เอาอีกเอาอีกบ่ย้านอ้ายเพิ่นมักเผ็ด
เอ่อใส่จักหน่อยก็ได้
บ่พอใจเด้อหั้นเนาะเห็นบ่แดง
อืม มันบ่แดงเนาะ เส้นเขาเจ้าสิมาส่งอีกบ่รึนี่ได้สั่งเพิ่นไป
มา สั่งแล้วก็โดนได้สั่งไป ว่าเขาสิมาส่ง
บ่ เส้นใกล้สิเบิดแล้วยังอยู่สองลูกสามลูก
เบิ่งวิธี จึ๊บ เขียวเขียว เขียว ก็สวยจังเลยจะโทรปลุกอัน แม่เฒ่าเนาะโอ้บ่ได้ปลุกเพราะว่าไอ้เห็นบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นอ้าวตื่นสวยเพิ่นหนาว
จ้ะ
บ่ไปเฮ็ดงาน
ครับบักม่วง ไปกินบ่เฮ็ดงานครับ
ใส่ยางไอ
อ่ะ
เป็นคนที่มักส้มแล้วก็
เอาใส่เลยเนาะ
มักนำกันพอมาเราของก็มักกินส้ม ก็เลยเข้ากันอยู่ร้านพากันกินแต่ส้มแม่ให้ก็ซื้อมะม่วงมาให้เอ้ามัดถุงไปเลย
เฮ้ย มัดบ่อยู่
เนี่ย <laughs> มัดไหม
โอเค
อยากเกลือ
<laughs>
มาแต่ด้านนี้ กองเข้า
จ้ะ ลองเข้ามา เรียบร้อยแล้วครับ แล้วกินสองอย่าง แล้วกินเล่นอย่างหนึ่ง นะเดี๋ยวก่อนขอฟังก่อนนะ เสร็จแล้ว
หนาวเนาะตันดัง <laughs> ปากก็บ่คอดปานใด
แล้วของอุ่นยัง
อุ่นน้ำเต้าหู้ซื้อมามื้อวานนี้สี่ถุงบ่ได้กิน
อุ่นน้ำตก น้ำเต้าหู้เนาะ
<laughs> กินแต่ย่างเมื่อคืน
ครับผมก็สิกลับไปเฮ็ดงานแล้วเนาะครับ
อืม
คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> เอาขี้มูกใส่
ไปครับไปกลับไปเฮ็ดงานกัน
<laughs> ตาย แบบดีๆนะ
จ้ะ
ตอนแรกก็ได้มาขายของซอยคือเก่า
ว่ากันมื้อแลงพุ่นล่ะ
กินยามคืนช่วงแรกแล้ว
จ้ะ
ขี้มูกเริ่มอันบ่มีแล้วมัน ตื่นมาเมื่อวานนี้เป็นแต่จะหัวว่ะ
<laughs> ขี้มูกไหลเต็มหน้าเลย <laughs>
<laughs>
ไปแล้วครับ
เฮ็ดงานแล้ว แล้วตอนเย็นพอกันใหม่ <laughs> ขับรถดีๆ ใส่เสื้อแขนยาวได้ละหนาว กลับแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ตีห้าครึ่ง พอดีเลย มาฮอดบ้านก็สิหกโมงพอดี อาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานเลย นั่นแหละ ยังแหนมมาอยู่ <laughs> เข้าบ้านก่อนทีนี้ ยังบ่แจ้งเทื่อเนาะ ยังมืดๆอยู่